คลิปนี้นะคะมีเพื่อนๆหลายๆท่านสอบถามนกมาว่าเพาะเมล็ดแคคตัสแล้วต้นไม่งอกเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะคะ วันนี้นกก็ถือโอกาสมาแชร์ จากประสบการณ์นะคะที่นกได้เพาะเมล็ดแคคตัสมา เดี๋ยว เราจะมาพูดถึงการเพาะเมล็ดทำไมไม่งอกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเพาะเมล็ดนะคะ การที่เมล็ดแคคตัสจะงอกเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 7-14 วันค่ะ เช่นนะคะ ยิมโน ถังทอง แมมมิลเลีย แล้วก็แอสโต จะอยู่ที่ราวๆนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเพาะแล้วอยู่ที่ประมาณ 5-6 วันเนี่ยยังไม่งอก ก็เป็นปกติค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ อันนี้คือจิมด่านะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่ประมาณ 7-14 วัน หรือว่าไม่เกิน 1 เดือนค่ะ นับจากวันที่เราหว่านเมล็ดลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นถังทองก็เหมือนกันค่ะ 7-14 วันไม่เกินนี้นะคะ ต้นก็จะงอกออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้าเกิน 1 เดือนหรือว่า 2 เดือนนะคะ เรายังไม่เห็นการงอกเนี่ย นกแนะนำว่าก็ควรที่จะเพาะ ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือขนแกะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าการงอกน้อยนะคะ แต่ว่านกโรยเมล็ดไปน้อยนั่นเองค่ะ เก็บเมล็ดแต่ละรอบนะคะ ได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นการโรยเมล็ดก็เลยห่างๆแบบนี้นะคะ ต้นล้มแบบนี้นะคะ อีกสัก 2 อาทิตย์นะคะ นกก็จะแกะถุงออกมาโรยหินพยุงลำต้นค่ะ อันนี้เป็น LB 2178 นะคะ เป็นยิมโนที่เป็นชุดเดียวกันกับเมล็ดที่นกแบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆไปนะคะ เพื่อนๆ อายุ 2 เดือนแล้วนะคะสำหรับต้นอ่อนนี้ เพาะเมล็ดลงไปเมื่อเดือนสิงหา รูปร่างหน้าตาก็เริ่มจะเห็นชัดเจนว่าเป็นยิมโนแล้วค่ะ สรุปข้อแรกนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเพาะเมล็ดเนี่ยอายุ อัตราในการงอกนะคะ จะเริ่มที่ประมาณ 7-14 วันค่ะ หรือไม่เกิน 1 เดือนโดยประมาณ สาเหตุที่ 2 นะคะ ที่เกิดทำให้เมล็ดที่เราเพาะลงไปเนี่ยไม่งอกนะคะ ก็เกิดจาก ความชื้นของวัสดุที่เรานำมาเพาะเนี่ย มีไม่เพียงพอค่ะ นั่นอาจจะทำให้เมล็ดที่เราเพาะลงไปเนี่ย ไม่งอกได้เช่นกัน ดังนั้นการใช้วัสดุเพาะที่อุ้มความชื้นได้ดีเนี่ยมีความสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าวัสดุนั้นแห้งเร็วจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เมล็ดของเราเนี่ยไม่เกิดการงอกนะคะ วัสดุที่นิยมนำมาเพาะเมล็ดก็จะเป็นพีชมอสนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวเป็นต้น แต่ว่าสูตรการเพาะเมล็ดเนี่ยก็ไม่ตายตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถหาสูตรดินที่หรือว่าวัสดุที่ใช้เพาะเมล็ดได้ใน YouTube ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะคะคือแมมชูแมนนะคะ เพาะด้วยดินปลูกแคคตัสอยู่ข้างล่าง แล้วก็ด้านบนที่เพื่อนๆเห็นเป็นพีชมอสอยู่ชั้นบนสุดค่ะ วัสดุควรที่จะอุ้มน้ำชื้นแฉะได้ขนาดไหน เพื่อนๆลองดูนะคะ เมื่อเราจิ้มลงไปเนี่ยติดไม้ขึ้นมาแบบนี้คือวัสดุชื้นพอดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะปิดถุงไว้แบบนี้ 2 เดือนแล้วนะคะ ความชื้นเนี่ยก็ยังอยู่ ความชื้นที่เหมาะสมนะคะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งปัจจัย ความชื้นต้องแช่น้ำให้อิ่มนะคะ ก็คือวัสดุเนี่ยต้องแช่น้ำให้อิ่ม ให้มีความชื้นที่พอดี ถ้าวัสดุแห้งไป เมล็ดแคคตัสที่เราเพาะลงไปโรยลงไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยงอกหรือว่างอกได้สักนิดนึงนะคะ วัสดุแห้งเนี่ยแคคตัสของเราก็จะโตช้า อันนี้นกขอเปลี่ยนถุงนะคะ ถุงเดิมที่เพื่อนๆเห็นนกแกะออกมานั้น เป็นถุงที่เล็กเกินไป วันนี้ก็จะปิดถุงไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าการเพาะเมล็ดแบบนี้คือการเพาะเมล็ดระบบปิดค่ะ ชูแมนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นชูแมนชุดเดียวกันกับที่นกเก็บที่สวนนะคะ แล้วก็แบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆไปนะคะ เป็นชุดเดียวกันเลยค่ะ สาเหตุต่อมานะคะ ที่ทำให้เมล็ดของแคคตัสที่เราเพาะลงไปเนี่ยไม่งอกนะคะ นั่นก็คือเกิดจากเมล็ดแคคตัสที่เราโรยลงไปเองนะคะ คือเกิดจากตัวเมล็ดหรือว่าภายในเมล็ดนั่นเองค่ะ แม้แต่เมล็ดแคคตัสที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆ ที่เรามั่นใจว่าเพาะแล้วจะขึ้นนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยก็ทำให้การงอกเนี่ยไม่เกิดขึ้นก็มีค่ะ เก็บใหม่แต่เพาะไม่ขึ้นก็มีนะคะ ยกตัวอย่างพอร์ตนี้นะคะ เป็นยิมโนด่าง ก็เพาะมาแล้ว 2 เดือน การงอกก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้คิดได้เลยว่าไม่ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุก็คือเป็นที่ตัวเมล็ดเองค่ะ เมล็ดชุดนี้ไม่ได้จำหน่ายนะคะ เพราะว่านกทดลองเพาะเองแล้ว อัตราการงอกเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ก็เลยอันนี้ไม่ได้จำหน่ายนะคะ ถามว่าเพราะอะไรนะคะ ทำไมเราเพาะเมล็ดไปแล้วถึงไม่งอกนะคะ ก็จะเกิดจากตั้งแต่ตัวเมล็ดเอง ตั้งแต่ที่เราเริ่มผสมเกสรนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือความเสี่ยงนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็สามารถเกิดได้ก็สามารถเป็นได้นะคะ อาจจะเกิดจากที่เราผสมเกสร แล้วเกสรเนี่ยสมบูรณ์ไม่เพียงพอ ทำให้เมล็ดไม่สมบูรณ์นะคะ อัตราการงอกเนี่ยก็จะงอกน้อยหรือไม่งอกขึ้นมาเลยนั่นเอง นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถังทอง เป็นถังทองคนละชุดกันนั่นเองนะคะ อีกชุดหนึ่งเนี่ย เพาะออกมาอัตราการงอกเกือบ 100% ค่ะ ก็คือชุดนี้ แต่เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆไปดูอีกชุดหนึ่งนะคะ อีกพอร์ตหนึ่งเนี่ย อัตราการงอกมีน้อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่นกบอกไป ก็อาจจะเกิดจากตั้งแต่การผสมเกสรนะคะ เกสรอาจไม่สมบูรณ์ ทำให้การติดเมล็ดเนี่ยได้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราซื้อเมล็ดมาแล้วเราอาจจะได้ยินคนขายพูดว่าการเพาะเมล็ดคือความเสี่ยง นั่นก็คือความเสี่ยงแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเมล็ดอาจจะไม่งอกเลยนะคะ ทั้งที่ดินเพาะนะคะ หรือว่าวัสดุเพาะชื้นดี เมล็ดก็เก็บใหม่ ก็อาจจะงอกหรือไม่งอกก็ได้นะคะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การเพาะเมล็ดไม่งอกก็คือ การเก็บเมล็ดนะคะ การที่เรา เก็บเมล็ดเนี่ยไม่ดีพอนั่นเองนะคะ อาจจะเก็บไว้นานไปนะคะ หรือว่าโดนความชื้น หรือว่าเก็บไว้ในที่ที่มีแสงมากนะคะ ก็จะทำให้เมล็ดเนี่ยงอกน้อยนะคะ หรือว่าไม่งอกเลยนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับสาเหตุที่การเพาะเมล็ดทำไม งอกน้อยหรือว่าไม่งอกเลย สาเหตุที่เพาะเมล็ดแล้วไม่งอกเนี่ยก็อาจจะมีอีกนะคะ แต่วันนี้นกก็ขอแชร์สาเหตุที่เพาะแล้วไม่งอกเนี่ยที่เราพบบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ สาเหตุที่กล่าวมานี้นะคะ ก็เกิดจากประสบการณ์ของนกเองนะคะ ที่เพาะเมล็ดมา แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ